Had no need to fight tonight, tonight.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อผมเคคนเดิมเพิ่มเติมคือเสียงเบาขึ้นนะครับ ก็คลิปที่แล้วน่าจะเสียงดังอยู่ คลิปนี้ก็เสียงเบาขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมา ตีซอมบี้นะครับ ก็ น่าจะเปิดกล่องสุ่มก่อนมั้ง โหได้30มันต้องเป็น40สิ ว่าเงื่อนไขในการเปิดคือใช้ เชื้อไฟ5อัน ไม่รู้สินะ <coughs> อันนี้คนขายของครับ หรือปืนนี้ กับสวิตช์1อันพอ ผมจะพยายามประหยัดไปก่อนแล้วกันครับสำหรับเกมนี้ ยิงให้หมด มันกาหน้าเข้ามาดวลผมยิงกันหมดเลยอะ ดูสิ ก็ลืมบอกแมปนี้เป็นแมปที่ชื่อว่า ฟาดานมอนสเตอร์ครับ ก็ลองไปหาเล่นกันครับ ตอนนี้ผมก็ขอยิงก่อน จนกว่าจะยิงเสร็จนานๆ เข้าไปเก็บอันนี้โอ้โห มันเข้ามาแล้ว มันบุกทะลวงเข้ามาแล้ว อ้าว เนี่ย งั้นผมยิงต่อเลยว่ะ ผมเห็นหลอดเลือดมันแล้วก็ รู้สึกเหมือนขี้โกงแปลกๆมึงกำลังจะบุก มันบุกไม่ได้ มือติดประตู โอ้โห พวกซอมบี้โคตรฉลาด บุกไม่ได้เพราะมือติดประตู มันตายกันหมดแล้ว มันไม่เหลือชิ้นดี มันหรือผมกันแน่ เอ้า ยิงไง อุ้ยถ้ามันมีเวลาจำกัดด้วย โอ้แต่นานนานเวลา ก็ยิงมันไปเถอะ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่า มันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมาจากไหนกัน แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดโลกนะ มายิงให้ตัวนี้หน่อย อ่ะแล้วผมก็จะยิง แค่นี้ไปแล้ว ตัว มันไม่ตีก่อนนะ มันก็อ๋อมันบุกตีเป็นไฟมันตีเป็นไฟมันตีเป็นไฟโอ้ยท่านผู้ชมระวัง เล่นแบบนี้ระวังไอ้ตัวนี้ด้วย มันไม่ตีก่อนครับ แต่ว่า เวลามันตีทีนี่ตีเป็นไฟ ก็ถือว่าใช้ได้ สำหรับนกฟีนิกซ์นะ แล้วผมตีโอ้ ตี40โคตรแรง มันใช้สั่นปืนตบเอาเนี่ยแหละดีละ โอ้ยตีแล้วจะตีไปโดนตัวอื่น โอ้มันเสยแมันพยายามจะช่วยเพื่อนโดยการให้ผมตีก่อน แล้วก็ถ้ามีเสียงรถหรือเสียงอะไรรบกวนก็ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า เหมือนเดิมตามสไตล์บ้านติดถนนนะครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ได้มา35ปืนอื่นถ้าจำไม่ผิด45นะ แล้วก็อีกนะ มันทุบ ใช้สั่นปืนเนี่ย ขอเปิดหน่อย โอ้ ได้ของดีแบบนี้ น่าจะยังไม่นี่นะ เอางั้นผมฆ่านี่ตัวนึง ที่ผมคิดว่า เอาไอ้นี่ดีกว่ายิงไอ้พวกนี้แหละ มันลุมผมเหรอ ตัวไหน ตัวนี้ตัวนี้ เวลาเรียนนิดเดียวแล้ว โอเคเสร็จแล้ว เปิด โอเค ได้ของดีแล้วก็ไป คราวนี้แหละ แกจะไม่สามารถต่อกรกับฉันได้ฮิฮิ ยิงแบบไม่ยั้ง แป๊บเดียวตายอะท่านผู้ชม ขอดูกระสุนหน่อยดิ โอ้โห65นัด โอ้โห65นัดต่อแมกกาซีน ท่านผู้ชมคิดว่า monster มันจะสู้ผมได้ไหม ตอนนี้ก็ ที่ผมอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อย มันยังไม่เจอบอสเนี่ยอู้ ทำไมมันแรงจังวะ ลิสนี่แบบ โคตรแรงอะ งั้นผมต้องยืนตรงนี้แล้วก็ยิงมัน เป็นวิธีที่สุดแสนจะขี้โกง โดนพิษไปหมดแล้ว ตอนนี้คือ monster งงงมากเลยตอน มันมาโอ้โหมันตีอีกแล้วอะ ทำไมมันต้องพาผมไปสวรรค์ด้วย ผมจะยิงมัน แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นก็ยืนงงงง มันมาแล้วโอ้ยตาย คือห้ามโดนมันตีเด็ดขาดครับท่านผู้ชม ถ้าโดนมันตีแม้แต่ทีเดียวก็ บอกอย่าง ถ้าโดนตีแม้แต่ทีเดียวแล้วก็มันก็จะเป็นดังนี้ครับ มีเขียนมา IP <laughs> ตัวไฟมันคงโกรธจัดเพื่อนตายหมด ยิงเข้าไป โอ้โหกล่องสุ่มเต็มเลย เปิด สุ่มได้ปืนดีด้วย แต่ผมมีปืนดีแล้วไงประเด็น ตอนนี้คือมีเป็นกองอะ เพราะว่านะ ผมรู้แล้วผมควรทำอะไรดี <laughs> เป็นสิ่งที่ มัน ไม่สมควรจะทำแต่ผมก็จะทำอะ <laughs> ท่านผู้ชมดูสวิตช์ผมสิ ดูสวิตช์ผม โคตรเยอะ เอามาซื้อสวิตช์เล่นหมดเลยเนี่ย งั้นก็จะแปะแบบนี้เลย ต่อมาก็จะแปะแบบนี้ ต่อมาก็จะ มันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์นะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์ นี่จุดบอดมันอยู่นี้ ตรงที่มันมีไอ้ปืนอะ นั่นแหละคือจุดบอด ไหนยิงแมวปืนมัน ด้วยความที่ตัวมันใหญ่ แล้วมันน่าจะยิงระยะไกลนะ น่าจะใช่ เหลือแค่3ตัว นะครับ ก็คลิปยาวแบบนี้ ไม่ยาวหรอก โอเค เมื่อกี้ก็ถ่ายปกคลิปนะ ก็คืออยู่ระยะไกลมัน โอ้อยู่ระยะไกลมันตีได้ แต่ระยะไกลน่าจะตีได้นะ เพราะมันเป็น มันยิงแมงกะสุนปืนครับ ผมลองโดนนะ แล้วยิงทีแม่งมีพิษด้วยนะ กระสุนปืนแล้วยิงมีพิษ เออ เปิดไปเลย เล่นไปเรื่อยนี่ดาว เก็บ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
That's what I love. Nestle Crunch.